ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ขึ้น 13 ค่ำ เดือน 12 ปีเถาะ ตรงกับวันวชิราวุธ และวันยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรี คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คุณใช้เงินหรือผลประโยชน์ในการแก้ปัญหา ยิ่งหากงานมีปัญหาที่เกิดจากบุคลากร เพื่อนร่วมงาน ลูกน้อง คุณจะสามารถจัดการได้อย่างเด็ดขาด ทั้งแบบตรงไปตรงมา หรือต้องใช้เล่ห์เหลี่ยม วันนี้การจัดการและควบคุมงานให้เดินไปตามทางที่ถูกต้อง เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด การเงิน เงินของคุณจะไหลมาเทมา หากคุณทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ หรือคนต่างชาติ คุณจะกระตือรือร้นในการหาเงินเป็นอย่างดี มีกำลังใจฮึกเหิม ถึงแม้การแข่งขันจะสูง แต่คุณก็มักจะเป็นผู้ที่เหนือกว่าผู้อื่นในการสร้างรายได้ ความรักและครอบครัว หากคุณได้พบกับผู้ที่สูงอายุกว่า แต่เป็นผู้มีฐานะทางสังคมสูงกว่าเข้ามาสนใจ มีเกณฑ์ที่เขาจะเป็นเนื้อคู่ของคุณ ขอให้ลองเปิดใจดูนะคะ ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว มีความสุข มีวินัยและเข้มงวดกับบุตรหลานมากขึ้น ผู้ใหญ่เพศชายจะให้โชค สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี เสริมความเมตตารักใคร่ มีโชคจากเสน่หา ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความโดดเด่น ชื่อเสียง เติบโตรุ่งเรือง เวลามงคล 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน คุณมีความหวัง งานที่วางแผนไว้เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ถึงแม้ทางเดินของคุณจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่คุณก็ฝ่าฟันมาจนถึงจุดที่สิ่งที่คุณต้องการกำลังเริ่มส่งผล ทำงานสบายขึ้น ไม่คล่ำเคร่งเหมือนที่ผ่านมา อย่าสบายเกินไปจนปล่อยปละละเลยนะคะ การเงิน คนที่เปิดกิจการใหม่ หรือขยายธุรกิจจะมีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เป็นกำลังใจในการทำงานให้คุณเป็นอย่างดี จะได้รับความช่วยเหลือทางด้านการเงิน หรือมีคนที่อยากจะนำเงินมาร่วมหุ้นกับคุณ หรือให้คุณบริหาร วันนี้รายได้ดี และคุณเนื้อหอมในด้านธุรกิจเป็นอย่างมาก ความรักและครอบครัว มีคนถูกใจคุณหลายคนจนเลือกไม่ถูกว่าจะจีบคนไหนดี จึงได้แต่เก็บเอามาคิดมาฝัน จนบางทีก็ช้าไปซะแล้ว รักใครชอบใครก็อย่าช้า เอาแต่วาดวิมานในอากาศ วันนี้คุณจะโชคดี ถ้ากล้าลุย คู่รักมีการพูดคุยกันถึงเรื่องของอนาคตของครอบครัว สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุหรี่ เสริมความแข็งแกร่งอดทน ขยัน จิตใจมั่นคง ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความรักมั่นคง ความช่วยเหลือดูแล เวลามงคล 19:30 น.ถึง 21 น.คนเกิดวันอังคาร การงาน มีเกณฑ์ที่คุณจะพบกับความสำเร็จตามที่คุณหวัง บางคนต้องการเป็นเจ้าของกิจการ วันนี้เหมาะกับการเริ่มเปิดกิจการ จะมีความมั่นคงทางทรัพย์สินมากขึ้น การค้าขาย ส่งออกนำเข้า จะโดดเด่น เครื่องประดับ อัญมณี ก็เป็นธุรกิจที่จะก้าวหน้าเป็นอย่างดีค่ะ การเงิน หนี้เก่าที่มีคนหยิบยืมคุณไปนั้น จะได้รับการชำระคืน รายได้ส่วนใหญ่วันนี้จะมาจากการขายของที่คุณเก็บไว้แล้วไม่ได้ใช้ หรือรายได้จากผลงานเก่าๆที่คุณเคยสร้างสรรค์เอาไว้ บางคนจะพบเงินเก็บที่เก็บไว้มานานจนลืม ความรักและครอบครัว คู่รักมีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน หรือวางแผนงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ เช่น การส่งบุตรหลานเรียนต่อ หรือติดต่อพูดคุยเรื่องสำคัญกับญาติพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ ซึ่งมีผลเป็นความรักความอบอุ่นที่ดี คนโสดมีเกณฑ์พบรักจากการเดินทาง สีมงคล สีชมพู สีม่วง เสริมคนคอยช่วยเหลือ ลูกน้องบริวารอยู่ในโอวาทและการสั่งการที่ดี ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือและประสบความสำเร็จ เวลามงคล 0 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คุณมีเกณฑ์ต้องออกจากงาน อาจจะลาออกหรือถูกให้ออกก็ได้ แต่มักจะเป็นสถานการณ์ที่ไม่ดีนัก ขออย่าให้กลัวหรือกังวลใจนัก เพราะการจบงานนี้จะเป็นการเริ่มต้นงานใหม่ที่ดีกว่าก็ได้ ดูสถานการณ์ให้ดี วันนี้ไม่เหมาะจะเปิดกิจการใหม่ การเงิน อาจจะต้องใช้ความกล้าในการเปลี่ยนแปลงวิธีการหาเงิน หรือหารายได้เสริมจากงานเดิม เงินไม่ได้หายาก แต่ต้องมีการปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ ซึ่งจะทำให้คุณทำเงินได้มากขึ้น การเงินยังไม่มั่นคงนัก จึงยังต้องระวังการใช้จ่าย ความรักและครอบครัว เด็กในบ้านของคุณหรือบริวารใกล้ชิด มีเกณฑ์จะสร้างปัญหาให้คุณต้องปวดหัว ให้ดูแลให้ดีสักหน่อยนะคะ คนโสดจะดื้อรั้นเอาแต่ใจ ไม่ค่อยรู้เหตุรู้ผล ทำให้คนใกล้ชิดระอา อาจจะถูกแฟนบอกเลิก เพราะทนพฤติกรรมของคุณไม่ไหว ให้ระงับสติอารมณ์บ้างค่ะ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมชื่อเสียงเกียรติยศ ความน่าเกรงขาม และความเคารพ ทิศมงคล ทิศใต้ ส่งเสริมด้านความรัก ครอบครัวมีความสุข มีความสามัคคีกลมเกลียว เวลามงคล 19:30 น.ถึง 21 น.คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน คนที่ได้งานใหม่จะได้งานที่ไม่ตรงกับที่ร่ำเรียนมา อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวและเรียนรู้สักพัก แต่คุณก็เป็นคนหัวไว มักจะทำได้ดีโดยใช้เวลาไม่นานนัก บางคนจะทำงานหลายอย่างเพื่อต้องการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แม้จะเป็นงานที่คุณไม่ถนัดก็ตาม การเงิน เงินผิดกฎหมาย เงินร้อนจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณ จะเกิดความร้อนใจหรือภาวะพะวงในเรื่องเงินทอง บางคนจะถูกหลอกได้ง่าย ระมัดระวังความโลภของตนเองที่จะทำให้เสียเงินก้อนใหญ่ และเพศตรงข้ามจะมีส่วนที่จะทำให้เงินในกระเป๋าของคุณต้องหมดไป ความรักและครอบครัว รักที่เคยลุ่มลุ่มดอนดอนไม่มั่นใจ วันนี้จะชัดเจนและมีแนวโน้มที่จะดีเกินกว่าที่คุณคาดหวัง คนโสด วันนี้จะเนื้อหอมเป็นพิเศษ ทั้งยังมีโชคด้านความรัก มีเกณฑ์ได้พบกับคนที่รู้ใจแบบปัจจุบันทันด่วน และเป็นคนที่เพียบพร้อมทั้งรูปสมบัติและทรัพย์สมบัติอีกด้วย บางคนจะได้โชคจากคนรักหรือคนในครอบครัว สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตก ส่งเสริมด้านสุขภาพที่ดี ความปลอดภัย และความปลอดโปร่งใจ เวลามงคล 0 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณจริงจังในงานที่ทำ เข้มข้นในเนื้องาน ทำให้ทำงานได้ออกมาอย่างดีเยี่ยม เป็นที่นับถือและเชื่อใจของเพื่อนร่วมงาน ชอบลุยเดี่ยวและทำงานคนเดียว เพราะรู้สึกว่าใครก็ทำไม่ได้ดังใจ จึงอาจจะต้องเหนื่อยสักหน่อยในวันนี้ การเงิน เงินหายาก แต่ก็ต้องสู้ คุณรู้ดีว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ และคุณก็เข้มแข็งและอดทน ทำให้ยังสามารถหมุนเงินได้แบบไร้ปัญหา แต่ควรระมัดระวังการเสียเงินไปเพราะความใจร้อน หรือการตัดสินใจที่รวดเร็วจนขาดความรอบคอบ ความรักและครอบครัว ความอ่อนหวานเป็นจุดเด่นของคุณ อีกทั้งความใสของจิตใจที่ดีงาม จะทำให้คุณมีเสน่ห์มาก ใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ส่วนคนมีคู่ คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องการมีบุตรที่คุณรอคอย สีมงคล สีเขียว เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ได้รับความเมตตา ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมการเงินคล่องมือ ได้ลาภผลแบบไม่คาดฝัน เวลามงคล 19:30 น.ถึง 21 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน งานไม่เป็นไปดังใจ มักจะเกิดความผิดพลาดเพราะคน เพื่อนร่วมงานไม่ให้ความร่วมมือ คุณต้องเพิ่มสติและสมาธิในการทำงานให้มากขึ้น เพราะวันนี้กำลังใจไม่ดี วิตกกังวลสูง ทำให้ตัดสินใจผิดพลาดได้ง่าย การเงิน วันนี้กระตือรือร้นในการหาเงินเป็นอย่างดี ทั้งยังหาเงินง่ายกว่าทุกวัน งานที่ต้องเดินทาง หรือติดต่อโดยใช้วาทศิลป์จะทำเงินให้กับคุณได้มาก ทั้งงานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็จะโดดเด่นในการสร้างรายได้ ความรักและครอบครัว วันนี้คุณหัวเสียง่าย โดยเฉพาะกับคนในครอบครัว ทำให้มีปากเสียงกันในเรื่องไม่เป็นเรื่อง แถมยังไม่มีใครยอมใคร จึงทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ บางคนถึงขั้นเก็บไม้เก็บมือไม่อยู่ ตั้งสติให้ดีนะคะ และระมัดระวังอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันที่จะเกิดกับคนในครอบครัวไว้ด้วย สีมงคล สีดำ สีม่วง สีกรมท่า เสริมความเข้มแข็ง ความมุ่งมั่นพยายาม การงานประสบความสำเร็จโดยง่าย ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความเมตตาจากผู้ใหญ่ ความรื่นเริงใจ และสัมพันธภาพที่ดี เวลามงคล 10:30 น.ถึง 12 น.
คนเกิดวันเสาร์ การงาน ตั้งอกตั้งใจทำงานเป็นอย่างดี ความกระตือรือร้นของคุณจะส่งผลเป็นงานที่ดี เป็นที่พอใจของทุกคน ยกเว้นตัวคุณเอง ที่คอยติเตียนตนเอง จนไม่ค่อยมีความสุขนักกับผลงานของตน วันนี้อาจปฏิเสธความช่วยเหลือ และความหวังดีจากผู้อื่น มีความเชื่อมั่นตนเองสูง การเงิน คุณหมุนเงินจนหัวหมุน การเงินจะสร้างความเครียดให้คุณพอสมควร เพราะมีรายจ่ายหลายทาง ถึงแม้จะมีรายได้เข้ามา ก็มักจะอยู่ได้ไม่นาน ต้องจ่ายออกในเรื่องที่จำเป็นทั้งนั้น วางแผนลำดับความสำคัญก่อนหลังให้ดีนะคะ ความรักและครอบครัว คุณมีเสน่ห์ตรงความมั่นใจในตนเอง ความกระตือรือร้น และความเอาจริงเอาจังในการทำหน้าที่ของตนได้อย่างมีความรับผิดชอบ วันนี้คุณเนื้อหอมมาก และเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะเริ่มต้นชีวิตรักใหม่ๆอย่างสดใส สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมโชคดีทางการเงิน มรดก และความมั่งคั่งร่ำรวย ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความสุขในชีวิตครอบครัว บริวารเชื่อฟัง ราบรื่นในการบริหารงานบุคคล เวลามงคล 16:30 น.ถึง 18 น.
ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ